สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีโฮโล หรือว่ามาดามปีโฮโล Channel ใน YouTube นะคะ คลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงความรักในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมค่ะก็จะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลกุมมิถุนหรือว่าเมถุนนะคะ วันนี้ดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ยังไงก็จะพยายามลงคอนเทนต์เรื่อยๆนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ลงดวงในเดือนสิงหาคมไปเรียบร้อยแล้วทั้งสี่ธาตุแล้วก็ความรักอันนี้เป็น part สุดท้ายสำหรับดวงความรักเอ่อความสัมพันธ์ในเดือนสิงหาคมนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้ค่ะแม่หมอจะแบ่ง part เป็นทั้งคนโสดคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนและคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนโสดกันดีกว่านะคะ อย่างที่บอกทุกครั้งค่ะ การอ่านเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย นั่นเป็นเรื่องปกติของการดูดวงส่วนตัวนะคะ เรียกว่าอยากให้น้อมรับแต่เรื่องราวดีๆไป อะไรที่เป็นเรื่องระมัดระวังก็อยากให้นำไปปรับใช้นะคะ แต่ว่าอย่าเอาไปตัดสินใจอะไรใหญ่ๆ ถ้ายังไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันเลยค่ะ ต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่ราศีธาตุลมนะคะอ่ะแป๊บนึงนะไพ่โป๊อีกแล้วอ่ะมาต่อกันที่มาต่อกันดีกว่าสำหรับมาดูพลังงานนะคะ เปิดไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะรอบนี้สิ่งที่แม่หมอเห็นเนาะ ถ้าคุณคุยกับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนู ก็อาจจะตรงเป็นพิเศษสำหรับการดูคลิปนี้นะคะ อ่ะ แล้วไงต่อ แล้วก็คนที่เกิดในลัคนาราศีเอ่อ น่าจะเป็นมังกรนะคะ อ่ะ ถ้าคุณคุยกับสองลัคนานี้อาจจะตรงเป็นพิเศษกับคำทำนายในวันนี้ของแม่หมอเนาะ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ มีแนวโน้มเหลือเกินว่าใครเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับคุณค่อนข้างจะมีปัญหากันบ่อย ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาแบบเล็กๆน้อยๆ ความน้อยอกน้อยใจในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าคุยกันมาตั้งนานแล้วยังไม่ได้เปิดตัวสักทีเนาะ ซึ่งด้วยความที่คนคนนี้คือ คือถ้าคุณคุยกับคนที่เด็กกว่า เป็นราศีมังกรหรือว่าราศีธนูเนี่ย คนคนนี้ด้วยความที่เขายังไม่ได้รู้สึกว่าอยากมีใครจริงจังมากนัก คือมีได้ไหม คือมีได้ แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมในการต้องมารับผิดชอบความรู้สึกของใครเป็นพิเศษอะไรเงี้ย จริงๆคนคนนี้เขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆเลย แต่ด้วยความที่เขาอาจจะเด็กกว่า แล้วเขามองว่าเขาไม่สามารถรับผิดชอบชีวิตคุณได้ ก็เลยมองว่าเหมือนกับมันเป็นความสัมพันธ์ที่ขอคุยกันไปก่อน คุยกันไปเรื่อยๆก่อน เพราะตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะยังบริหารเงินไม่ดี เขาเลยรู้สึกว่าการที่เขาจะมีใครสักคนนึง เขาก็อยากรับผิดชอบให้ดี ดูแลคุณให้ดี คนคนนี้ค่อนข้างจะซีเรียสกับเรื่องของการเงินนะคะ จริงๆหลายๆครั้งเนี่ยเขาค่อนข้างถอดใจกับความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้นะคะ มันเคยมี มันเคยมี topic ที่ทะเลาะกันเรื่องนี้ไป นี่ไง เคยมี topic ที่ทะเลาะกันเรื่องนี้ไปนะคะ แต่ด้วยความที่เหมือนคุณกับเขาอ่ะมีสัญญาณบางอย่างในการเป็นคู่กันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณกับเขาเนี่ยไม่หลุดไป ไปไหนจากกันสักทีนะคะ ต่อให้ต้องทะเลาะกันมากกว่านี้เนี่ย คุณกับเขาก็ไม่เคยเลิกกันเลย มันอาจจะแค่งอนๆกันบ้าง แต่สุดท้ายก็คือแบบไม่ได้เลิกกันอะมันเหมือนแบบสุดท้ายก็กลับมาคบกันอยู่ดีนะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยคือ คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยอาจจะมี topic เดิมๆกลับมาให้คุณทะเลาะกันอีกนะคะ อาจจะหายจากกันไปสักประมาณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์แล้วคุณก็กลับมาคุยกันใหม่นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเดิมๆ จากที่เห็นก็คือเหมือนกับคุณอาจจะต้องหาตรงกลางหรือจุดตรงกลางในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้ เพราะหลายๆครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ มันเป็นคือคนคนนี้เขาค่อนข้างกังวลในเรื่องของเงินมากเลย ซึ่งแม่หมอก็มองว่าคุณอาจจะต้องคุยกับเขาดีๆในเรื่องของเงินอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาเขาอยากดูแลคุณได้ดี แต่ด้วยความที่เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือว่า หรือว่าการงานที่เขาทำเนี่ยไม่มั่นคงเท่าคุณนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่สามารถดูแลคุณได้แน่เลยอะไรเงี้ย มันก็เป็น topic ที่ยังอยู่ในหัวเขาที่ เขารู้สึกว่าเขาแก้เรื่องนี้ไม่ได้สักที ก็อย่างที่แม่หมอเห็นนะคะ ต้องพยายามคุยกันหาจุดตรงกลางในความสัมพันธ์ให้ได้ เพราะว่ามันถึงจะมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ในระยะยาวๆนะคะ อันนี้เป็นสถานะของคนที่อยู่ในสถานะไม่เอ๊ะเป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างค่ะ
สำหรับ
ชาวราศีธาตุลมนะคะสำหรับสถานะความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ที่แม่หมอเห็นคือ จริงๆความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆเลยนะ หากคุณคุยกับคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์กับมังกรเนี่ยก็ถือว่าตรงเป็นพิเศษ หรือว่าจะคุยกับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกก็ใช่เหมือนกันนะคะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ย คนคนนี้ เหมือนเขาวางแผนอะไรกับคุณสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ เหมือนแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงของความแบบว่ากำลังแบบคลั่งรักกัน กำลังแบบทิศทางความสัมพันธ์ไปในค่อนข้างไปไปกำลังแบบไปในทิศทางค่อนข้างดี ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลย อาจจะมีทะเลาะกันบ้างในเรื่องของการที่เขาทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้คุณ หรือเป็นตัวคุณเองที่ทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้เขานะคะ ซึ่งคนคนนี้เขาก็ไม่ได้ถึงกับว่าซีเรียสกับการที่คุณจะจะมีหรือไม่มีให้เขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันเป็น safe zone ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ คนคนนี้เขามองว่าคุณเอาเขาอยู่ คุณแบบ คุณดูแลเขาได้ดี เขารู้สึกว่าเขาเชื่อฟังคุณมากๆเลยนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออคุณคุณชอบคนแบบนี้อ่ะคุยง่าย กำราบง่าย แล้วคุณก็รู้สึกว่าเออมันมันเหมือนมองอนาคตร่วมกันยาวๆนะคะ เท่าที่แม่หมอเห็นเนี่ยเหมือนคุณเนี่ยคุยกันเรื่องของอนาคตแบบไกลมาก บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการ plan คุยกันเรื่องแต่งงานนะคะ น่าจะคุยกันบ้างแล้วแหละ อยากจบความสัมพันธ์บางอย่างที่เป็นแบบ ที่เป็นในลักษณะความสัมพันธ์แบบแบบแฟนไปสู่สถานะอีกสถานะหนึ่งแต่ด้วยความที่ตอนเนี้ยงานเขาก็ค่อนข้างหนักงานคุณก็ค่อนข้างหนักมันอาจจะยังหาจุดตรงกลางในความสัมพันธ์ไม่ได้หรือว่า ยังหาเวลามาคุยกันเรื่องนี้แบบจริงจังไม่ได้ แต่โดยภาพรวมในเดือนสิงหาคมนะคะ คุณกับเขาเนี่ยก็ถือว่าสถานะความสัมพันธ์เนี่ยไม่มีอะไรต้องน่าเป็นห่วงเลย จริงๆคนคนนี้เป็นคนที่คลั่งรักคุณมากๆนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกเท่านั้นเอง แต่จริงๆถามว่าเขาเนี่ยชอบการที่คุณแสดงออกไหม ชอบมากๆเลย ยังไงก็ความรักความสัมพันธ์จะยืดจะยาวจะดีขึ้นเนี่ยมันอยู่ที่คุณแบบแสดงออกและอ้อนให้มากที่สุด เพราะคนคนนี้แพ้คนขี้อ้อนนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดวงความรักในชาวราศีธาตุลมจบไปแล้วทั้งสามสถานะนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม กด กดติดตาม กดไลค์ <laughs> จะไปออกกดหัวใจเหมือนใน TikTok กดติดตาม กด subscribe นะคะ กดไลค์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ แนะนำติชมกันได้ตลอดนะคะ จะพยายามทำคลิปให้ทุกคนมาดูกันเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ